안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงคอนเสิร์ตของ (G)I-DLE กันนะครับกับ (G)I-DLE World Tour 2022 Just Me Idol in Bangkok นะครับในตอนนี้เนี่ยหลังจากที่มีการเปิดให้กดบัตรให้จองบัตรกันนะครับตั้งแต่วันที่ผ่านมานะครับแฟนๆเนี่ยดีใจกันมากๆเลยที่จะได้ไปคอนเสิร์ตโดยการกดบัตรจองตั๋วล่วงหน้านะครับแต่ว่าหลังจากที่มีการเปิดให้จองบัตรให้กดบัตรเนี่ยก็มีเรื่องราวดราม่าตามขึ้นมานะครับกับกลุ่มแฟนๆที่ออกมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการจัดงานครั้งนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากๆเลยเพราะว่าในตอนนี้นะครับที่นั่งต่างๆเนี่ยมีจำนวนที่นั่งเหลือค่อนข้างมากเลยนะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยเลยรู้สึกไม่ค่อยโอเคกันและก็ออกมาวิเคราะห์ออกมาพูดคุยกันนะครับว่าสาเหตุที่ที่นั่งเหลือเนี่ยเป็นเพราะอะไรกันแน่แฟนๆบางส่วนหลายๆคนเลยก็บอกว่าเป็นเพราะผังคอนเสิร์ตนั้นเนี่ยไม่น่าให้นั่งดูคอนเสิร์ตเลยเวทีนะครับหรือว่า stage เนี่ยอยู่ตรงกลางไม่มี stage ยื่นออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นหรือว่าได้อยู่ใกล้ๆกับศิลปินมากขึ้นกว่าเดิมตามที่คอนเสิร์ตปกติเนี่ยมักจะมีการเป็นเวทียื่นออกมาตรงกลางนะครับและที่นั่งหรือว่าผังคอนเสิร์ตนั้นก็จัดไม่ค่อยเหมาะสมบัตรเนี่ยยังราคาแพงมากๆเลยเมื่อเทียบกับเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ในตอนนี้ของประเทศไทยซึ่งบัตรนะครับอย่างที่บอกไปว่าราคาเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ 2,500 ไปยัง 3,500 4,500 5,500 แล้วก็ 6,500 นะครับซึ่งราคาที่ถูกที่สุดในตอนนี้นะครับอยู่ที่ราคา 2,500 บาทเป็นที่นั่งนะครับที่อยู่ชั้นบนสุดแล้วก็มีจำนวนที่น้อยมากๆเลยถ้าหากดูจากตามผังคอนเสิร์ตที่ได้มีการประกาศออกมาหลังจากนั้นมานะครับก็เป็นที่นั่งในราคา 3,500 บาทนะครับซึ่งก็เป็นจำนวนที่ไม่ได้มากเท่าไหร่เหมือนกันก็อยู่ชั้นบนสุดเหมือนกันนะครับและต่อจาก 3,500 มานะครับก็เป็น 4,500 5,500 แล้วก็ 6,500 ซึ่งจำนวนของบัตรที่ราคาตั้งแต่ 4,500 ขึ้นไปจนถึง 6,500 เนี่ยที่นั่งเนี่ยถือว่าเป็นจำนวนมากเลยนะครับมีตั้งแต่ไหล slope ลงมานะครับตั้งแต่ช่วง 4,500 ไปจนถึงใกล้เวทีที่สุดในราคา 6,500 บาทซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงมากๆเลยนะครับกับสเกลของคอนเสิร์ตแล้วก็เศรษฐกิจในตอนนี้แฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าอาจจะเป็นในช่วงต้นเดือนมาถึงกลางเดือนบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่อยากใช้เงินเดือนที่เหลืออยู่ไปมากกว่านี้และบางคนนะครับก็บอกว่าผังคอนเสิร์ตนั้นเนี่ยไม่น่าเข้าไปดูเลยคนที่เป็นแฟนเพลงหรือว่าคนที่อยากมาดูไอดอลเนี่ยก็เลยไม่อยากเข้าไปดูนะครับเมื่อเห็นผังคอนเสิร์ตแล้วมีแค่แฟนคลับตัวจริงเท่านั้นที่พร้อมจะไป support บัตรก็เลยเหลือแบบนี้และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีคนที่เข้าไปกดบัตรคอนเพื่อมาขายต่อมา up ราคาต่อนะครับซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยส่วนมากจำนวนมากเลยจะไม่ได้เข้าไปดูคอนเสิร์ตจริงๆมักจะเป็นคนที่ชอบเข้ามากดบัตรคอนเสิร์ตแล้วก็นำไปขายต่อใน Twitter หรือว่าในสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยพร้อมกับ up ราคาบัตรขึ้นนะครับให้คนที่อยากไปจริงๆแต่ว่ากดไม่ทันไม่มีบัตรจริงๆเนี่ย ยอมเสียเงินเพิ่มนะครับเพื่อซื้อบัตรในราคาที่สูงขึ้นเพื่อเข้าไปดูศิลปินที่เขารักที่เขาชื่นชอบนั่นเอง ซึ่งในตอนนี้นะครับบัตรเนี่ยก็บอกเลยว่าเหลือเป็นจำนวนไม่น้อยเลยนะครับแฟนๆหลายๆคนก็เลยกังวลว่าในวันจริง ๆ แล้วเนี่ยบัตรจะขายไม่หมดและจะทำให้ศิลปินนั้นรู้สึกนอยนะครับในตอนนี้ก็มีทั้งแฟนคลับบางส่วนนะครับที่ซื้อบัตรมา แล้วก็นำมาขายต่อในราคาที่ถูกนะครับเพื่อให้เด็กๆ นักเรียนนักศึกษาที่อยากจะไปดูคอนเสิร์ตไอดอลที่เป็นแฟนคลับของไอดอลและอยากไปเจอไอดอลเนี่ยแต่ว่ากำลังทรัพย์ไม่ถึงนะครับก็ซื้อในส่วนนี้ไปแต่ก็มีจำนวนไม่มากนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นแฟนคลับที่ค่อนข้างจะน่ารักมากๆเลย แต่ในความเป็นจริงนะครับหลายๆคนก็บอกว่าไม่อยากให้ทำแบบนั้นเลย เพราะว่าถ้าหากทำแบบนี้แล้วเนี่ยบัตรขายหมด คนที่จัดงานหรือว่าเจ้าของงานเจ้าของสถานที่ที่ปล่อยขายบัตรในราคานี้เนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่ายังไงก็ขายหมดก็จะเป็นการทำบัตรราคาแพงแบบนี้เนี่ยออกมาอยู่ และก็ยังมีแฟนๆอีกบางส่วนนะครับที่ออกมาบอกว่าบัตรราคา 6,500 นั้นถือว่าสูงมากๆเลยเป็นราคาที่ค่อนข้างแพง แต่ว่าไม่มีอะไรพิเศษเพิ่มเติมเลยแม้แต่ high touch กับศิลปินนะครับแฟนๆก็เลยบอกว่าบัตรราคาสูงขนาดนี้เนี่ยน่าจะมี high touch ขึ้นไปบนเวที ให้ได้พบเจอศิลปินแบบใกล้ๆ แล้วก็ให้ได้พูดคุยกันบ้างสักเล็กน้อยก็ยังดีกับคนที่ซื้อบัตรราคา 6,500 เพราะว่าคนเหล่านั้นเนี่ยจะต้องทุ่มเงินมากๆเลยนะครับเพื่อจะมาเจอศิลปินมาเจอไอดอลแต่ว่าในตอนนี้ที่ประเทศไทยนะในคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยบัตรราคา 6,500 บาท แต่ว่าไม่มีแม้แต่ high touch นะครับแฟนๆก็เลยบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยหลายๆ คนก็อาจจะไม่อยากซื้อมา ในตอนนี้เองนะครับแฟนๆเนี่ยก็กำลังพูดคุยกันอยู่เลยใน #Twitter นะครับกับ #GIDLE_JustMeIDLE in Bangkok นะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ (G)I-DLE เนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตรงนี้เลยนะครับมีทั้งการอัปเดตที่นั่งนะครับที่ยังว่างอยู่ที่ยังเหลืออยู่ในตอนนี้ ใครที่ยังไม่ได้กดบัตรหรือว่าใครที่ยังชั่งใจคิดอยู่นะครับว่าจะไปหรือไม่ไปดีในตอนนี้เนี่ยบัตรยังเหลือแทบทุกที่นั่งเลยนะครับก็สามารถไปจับจองซื้อหากันได้ แล้วก็ไปเจอสาวๆไอดอลกันที่คอนเสิร์ต Just Me Idol in Bangkok นะครับสำหรับใครในที่ยังรอไปถึงสิ้นเดือนหรือว่ายังเก็บเงินไว้อยู่ยังไม่ถึงเป้าหรือว่ายังไม่ถึงครบกับบัตรที่ตัวเองอยากได้นะครับก็สามารถเก็บเงินเพิ่มกันไปต่อได้เลยเพราะแฟนๆบางส่วนเนี่ยก็ออกมาวิเคราะห์กันนะครับว่าในตอนนี้บัตรน่าจะยังเหลือยาวไปจนถึงสิ้นเดือน พอมีคนที่เงินเดือนออกแล้ว หรือว่าคิดได้แล้วว่าจะตกลงไปเนี่ยก็จะต้องไปก็ยังมีสิทธิ์ที่จะซื้อได้แล้วก็ซื้อทันนะครับยังไงก็อย่าลืมไปดูคอนเสิร์ตไอดอลกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้อมก k-pop นั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วจริงๆ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.